สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะเลยเอลิน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เราจะไปเที่ยวไหนนะ ไปเที่ยวไหนนะคะ เอลินรู้ไหม
ไปไหนคะ ไปไหนคะ
นี่เราจะไปเขาใหญ่กันนะครับ เดี๋ยว เราเพิ่งออกจากบ้านเนาะตอน 8:50 นี่ถือว่าเร็วแล้วล่ะ บ้านนี้ถือว่าเร็ว สวัสดีครับ เรากลับมาบ้าน เพื่ออะไร
เพื่อสิ่งนี้ค่ะทุกคน ผ้าผืนนี้เลยค่ะ
ขับรถขึ้นมอเตอร์เวย์ไปแล้วนะ พอขึ้นไปได้สัก 4-5 โล หาทางลงไม่ได้ครับ เราจะกลับยังไงก็ต้องไปลงชลบุรี แล้วก็วนขึ้นมอเตอร์เวย์กลับมาใหม่ มาเอาผ้า เอาผ้าเน่า
ผ้าที่รักที่สุดของลูกสาว
นี่ ถอยชนพี่ม้วนเลยดีไหม โอเค ออกเดินทางกันใหม่อีกรอบ รีรันกันใหม่นะครับ
รอบนี้เราคิดว่าคงไม่ลืมอะไรแล้วค่ะ
ลองให้นั่งคิดเนี่ย ให้เวลา2 นาที 5 นาที
อย่างอื่นก็คงยังไม่สำคัญเท่าอีผ้าผืนนี้ค่ะทุกคน ถึงกันนอน นี่นะคะ ไอติม ตัวนี้จะ 0% fat 0% sugar แล้วก็ 0% แลคโตสนะ นี่จะเป็น
ตัวใหม่
ผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งของอุ้มมิ้วค่ะ
ตัวใหม่ใหม่หรือเปล่าไม่รู้เราไม่ได้ไปกินนานแล้วเนาะ
ใช่ของโชคชัยอะค่ะ
<laughs> อันนี้
อันนี้จะเป็น original เลย
original ก็จะเป็นตัวนี้นะ ที่เอลินทานอยู่
อุ้มมิ้วนี่เลยค่ะ อร่อยมาก
โอเค
อันนี้ก็อร่อยนะคะ แต่อร่อยน้อยกว่า original ของเขาอะค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเราจะซื้อกลับพรุ่งนี้เราซื้อกลับ ซื้อตัวไหนครับ
original ค่ะ
<laughs> เรามาลองนะวันนี้ลองนั่งชิมกัน นะครับ นี่ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เราเพิ่งเจอเนาะ
ที่เราเพิ่งเจอ
<laughs> ที่เราเพิ่งเจอมันจะเรียกว่าใหม่เลย
สำหรับเรา
ปกติเราไม่เคยลองนะ Fresh Milk Chocolate นะครับ ผมบอกรีดปุ๊บผลิตปั๊บ and make healthy นะครับ โอเค 600 แคล ต่อแพ็กเกจนะครับ เป็นช็อกโกแลต นี่ เขาเรียกว่าช็อกโกแลตนะอะไรนะฝน
เหมือนนาม่าช็อกโกแลตอ่ะ
มันจะเป็นนุ่มๆเนาะ มันเป็น dark choc อ่ะเธอก็กินดูสิ ตอนแรกนึกว่าเด็กจะไม่กินนะว่ามันเป็น dark choc นะ กินเฉย ดูหน้าเด็ก
อืม มองหน้าอยากได้อยากกิน พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ลูก
ให้ตัวนี้มั่ง ให้ตัวนี้มั่งตัวนี้มั่ง
พาลูกสาวให้อาหารสัตว์นะครับ
อ๋อให้ตัวน้อยนะคะ
ตอนนี้อยู่ที่ฟาร์มโชคชัยเนาะ มาทุกครั้งก็จะแวะแหละเพราะว่าเราจะมากินเอื้อมนิ้ว ของชอบ จะให้ลูกป้อน แต่เธอเป็นเบื้องหลังนะครับเบื้องหลังคือตอนนี้คือวัวแต่วัวก็ดึงแรงแหละป้อนนม นะ วัวก็ค่อนข้างดึงแรงๆนิดนึงอ้าว เรามาทักทายกันเหรอ เราจะ ดึง
หมดแล้วลูก หมดแล้วเบเบ้หมดแล้วเห็นไหมไม่มีแล้ว
นี่วิธีเกาก้นของม้านะครับ เมื่อกี้เขาเกาหน้าไปแล้ว ม้าคันก้น
ตังอ่ะตัง
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Mont Blance Base Camp น่าจะอ่านถูกนะ Mont Blance Base Camp นะครับ วันนี้เรานอนเต็นท์ แต่ มานอนเต็นท์แบบไม่กางเนาะเหมือนข้างหลังผมเลย นี่นะครับเต็นท์ที่เรา จองไว้นะครับตรงนี้ จะตรงข้ามกับ หัวใจพอดีเลยนะครับ ถ้านอนรีสอร์ทมันก็ธรรมดาเนาะเรามานอนเต็นท์ดีกว่าเดี๋ยวจะพาไปรีวิวด้านใน ด้านบนนะครับเดี๋ยว โอเคเราเดินเข้าไปดูด้านในนะ เดินขึ้นบันไดเลยนะครับ นี่ผมก็ขึ้นพอดีขึ้นมาแล้วเปิดไอตัว ด้านหน้าไว้ละ นะครับมีเปล อยู่ด้านหน้าเปลสีเขียว มีโต๊ะนะครับ โอ้โหเด็ก เล่นข้างในเพลินเลย นี่ออกมาแล้วเด็กน้อย ก็เต็นท์ก็ผ่านการใช้งานเนาะจึงดำๆหน่อย เปิดเข้ามาด้านในนะครับโอเค
ภายในข้างในน่ารักมากเลย
น่ารักน่ารักมี ตกแต่งสวยงามนะครับมีเตียง ควีนหนึ่งเตียงแล้วก็เตียงเล็กอีกหนึ่งเตียงนะครับก็โซฟาเนาะ โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักดีนะครับ แซงเกเรีย เป็นเหมือนเขากวางนะครับจริงๆเป็นคือมันเป็นไม้แกะเนาะ ไม้แกะสลัก นี่ ทีวี ตู้เย็นแก้วกาแฟกระติกน้ำร้อนนะครับ มีให้มีไดให้
ป๊าป๊ารีวิวให้
เด็กชอบไหมคะลูก
ชอบ
ชอบ
มาจีบน
มีมังกี้ด้วยอ๋อมี
มังกี้ตัวนั้น
โอเค เดี๋ยวพาไปดู มีแอร์นะครับมีแอร์
มันจี
เดี๋ยวพาไปดูในห้องน้ำเนาะ ฮึบ
จุดจุดจุด
นี่ห้องน้ำ
ไม่แคบนะ
ไม่แคบครับไม่แคบ เข้ามาก็เจอ กระจกอ่างล้างมือนะครับสุขภัณฑ์แล้วก็ห้องอาบน้ำเนาะ เรียบๆแต่ก็โอเคนะ กำแพงด้านหลังก็ก่อแบบก่อขึ้นในห้องอาบน้ำก็จะก่อเต็มนะครับ ข้างนอกก็จะก่อครึ่งหนึ่งก็จะเห็น ตัวเต็นท์อยู่
โอ้รีวิวให้ป๊าป๊าด้วยเหรอคะ
นะครับ ไหน
รีวิวให้ป๊าป๊าด้วยมีตู้เย็นด้วยมีแก้วเด็กบอก
เด็ก ไหน ไหนอะไรมีอะไรบ้างคะเอลินบอกป๊าป๊าสิลูก ข้างนอกสวยไหมคะ นี่เรามองไปข้างนอกก็อย่างนี้นะครับ มันข้างนอกเหมือนข้างหน้าเหมือนจะมีน้ำตก แต่
ตกไม่มีแล้ว
เขาไม่ตกแล้ว วิวภายใน base camp เนาะเขาเรียก base camp ครับก็ถือว่า ไม่เล็กไม่ใหญ่ พาเด็กมาปล่อยพลังหน่อยนะครับ แต่เรื่องความสะอาดจะไม่เท่าไหร่เนาะก็ จริงๆแล้วมันน่าจะกวาดอะไรให้เรียบร้อยนิดนึง นะครับ ก็มีเศษ ใบไม้ปลิวเนาะ
ห้องนี้สวยมาก
<laughs> ลูกสาวบอกห้องนี้สวยมาก
ห้องนี้สวยมากเลย
โอเคครับก็ห้องก็ประมาณนี้
หนูชอบเพราะว่ามีอะไร หนูชอบเพราะว่ามี
ครับ
monkey กับมี bear
พามาดูนะครับ พามาดูวิว ในรีสอร์ทวิวถ่ายรูปสวยๆ
เฮ้ย อาจารย์
<laughs> มีดาราหน้ากล้อง
ไปตรงนู้นกันลูกไปเดินเล่นกันนะ ตรงนู้นกัน ระวังจิ้มนะระวังจิ้มนะ
อันนี้นะครับ ให้ดู มุมไกลๆเนาะจากเต็นท์นะครับที่มีนะ เป็นเต็นท์นะครับ ตอนนี้หน้าเต็นท์เราร้อนเชียว บางเต็นท์ก็ล่มแล้วนะครับ
บ้านอื่นเขาล่มหมดแล้วบ้านฉันยังร้อนอยู่ ทางนี้ เดินทางนี้มาดูสิลูก เดินดูสิลูก
ตรงนี้มีน้ำตก แต่น้ำตกไม่เปิด น้ำไม่มี
มีน้ำ
ไม่มีน้ำลูกน้ำมันหมด
มี
น้ำหมดแล้ว
น้ำด้วย
น้ำซึมหรือเปล่าน้ำมันหมด
น่าจะ บ่อมีปัญหาครับเลยปิด ดูตรงนั้นก็ อ๋อน่าจะตรงนี้รากต้นไม้ที่มันแตกอ่ะ
บ่อซึมแน่เลย มา
ทางนี้น่าจะ อาหารเช้าเนาะบริเวณนี้
น่าจะสั่ง เมื่อก่อนน่าจะ เอา
ไม่ได้ถามเขาหรอก แต่มีอาหารเช้านะครับมีฟิตเนสด้วย อ้าว มีเต็นท์อยู่ข้างบนอีกเต็นท์หนึ่งนะครับ อยู่มุมนี้
ลื่นนะ ลื่นนะ
แม่
แม่ยังลื่นเลย
แม่
จะพาเดินไปรอบๆดู หันเป็นทางนี้นะครับ เป็นด้านที่เราเข้ามา เป็นทางเข้าอยู่ทางนี้เนาะ มาจากด้านหลังรถคันขาวแล้วนะครับ เดินทางเข้ามาแล้วก็อ้อม มา รถผมก็ไปจอดด้านหลังนี้ จอดอยู่ด้านหลังของบ้านนะด้านหลังของเต็นท์เนาะ ก็จะมีโซนที่ ลึกเข้ามาอย่างนี้ ก็ที่พักเขาก็เยอะนะครับ ตรงนี้หันหน้าเข้าเขา โอเคเดี๋ยวผมจะเดินพาเดินไปอ้อมไปหาโนนตัดตรงนี้แป๊บ เราพาเดินไปดูโซนอีกด้านนึงครับ ผมได้ยินเขาแว่วๆว่าเรียกว่าด้านหน้านะ อะไรคือด้านหน้าไหนคือด้านหลังไม่รู้ เป็นอีกโซน อ๋อหันหน้าเข้าเขานะครับ เขาหินตรงนี้
โอ้ยมีเยอะอยู่นะเนี่ยมีหลายเต็นท์เลย มีถึง14เลย ไปเดน มานี่ค่ะ
Hey.
มีถึง14เลย
มีที10ที11 12 13 14
อันนี้วิวหินเหรอด้านหลัง
หน้าเต็นท์เป็นมิวหินเลย หันหน้าเข้าหิน นะ
มันไม่ให้หันเลย
มีสุดพอดี สุดตรงนี้นะครับ
ขึ้นไม่ได้ลูก ไม่ใช่ของเราอ่ะ
หน้าเต็นท์หันเข้าหินเขาตรงนี้เป็นเขาหินนะครับ โอเค
สวัสดีค่ะ วันนี้มื้อเย็นเรากินอะไรกันดี แล้วก็ขับวนไปวนมาเนาะเลือกหลายร้านอยู่อะไรเงี้ยก็มีร้านแบบนั่งสบายๆอยู่ข้างนอกก็มีแต่ว่า เราเลือกร้านนี้เพราะว่า กลัวลูกยุงกัด โอเคดูบรรยากาศ
ช่วงนี้เขาใหญ่คนเยอะ
ใช่
บรรยากาศภายในร้านนะครับ
ดูบรรยากาศภายในร้านนะคะ เฮ้ยทีนี้เราอย่าแพนไป
โอเคโอเค
เดี๋ยวโดนไอ้นี่
<laughs> หมุนกลับมาครับหมุนกลับมา ดูบรรยากาศภายนอกนะครับ มีดนตรีเล่นเนาะ ตอนนี้เรานั่งอยู่ในห้องแอร์นะครับข้างนอกพอดีข้างนอกมียุงอะเนาะ เราก็เลยไม่เลือกข้างนอกครับ
มื้อเช้าของวันนี้นะคะ เรามาทานอาหารกันเนาะนี่ค่ะ อาหารเช้าเรานะคะ ของเยอะค่ะ ของเยอะ ของเยอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ไส้กรอกนะคะ เห็นกันไหมเอ่ย นี่จะเป็นผัดซีอิ๊ว นี่ก็จะเป็นผัดผักนะคะ นี่นะผัดผัก นี่พะแนงค่ะ ไข่ดาว ข้าว แล้วก็ข้าวต้ม มีไข่ลวกด้วยนะทุกคน
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทานอาหารมื้อเที่ยงกันนะคะ ดูซิบรรยากาศเราอยู่ที่ไหนกันเอ่ย มีใครคุ้นๆบ้างไหมคะ มาแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่โชคชัยสเต็กเฮาส์นะคะ ที่ปากช่องนะคะ เดี๋ยว เรามาดูกันว่าเราสั่งอะไรกันมาทานบ้าง
โทษนะครับนมรับกี่แก้วครับ
สองค่ะ
เฮ้เรามากินนมกัน ผมสั่งเป็นไดเอท premium beef เนาะ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวภาพ insert เข้าไป เจอเข้าไปนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ <laughs> ตัดทำภาพไปดีกว่า
เดี๋ยวเรามาดูกันอาหารของเราหน้าตาเป็นยังไงค่ะ